บางเลนนะครับ นครปฐม วันนี้จะพามาดูที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่3ไร่กว่านะครับ รอบๆเนี่ยก็จะเป็นนาข้าว อันนี้จะเป็นทางเข้าของแปลงที่ดินนะครับ จาก ถนนคอนกรีตเข้าไปประมาณสักไม่เกิน 80 เมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงที่ดิน อยู่ บางเลนนะครับ นครปฐม ใกล้ๆเนี่ยก็คือมันจะติดตัวแปลงที่ดินเนี่ยมันจะอยู่ในโซนของ นครปฐมนะครับ ไปอยุธยาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นนนทบุรีก็ได้นะครับ เป็นโซนที่อยู่ใกล้ๆโซนเนี่ยนะครับ เป็นโซนของ ทุ่งนานะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินเนี่ย ทางเจ้าของเขาถมไว้ให้ บางส่วนนะครับ ตอนแรกเขาก็กะว่าจะมาปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ด้วย วัยนะครับ ที่ อายุเยอะนะครับ เดินทางมาดูแลไม่ไหว นะครับ ก็เลยต้องการขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาที่ทางเจ้าของนะครับ มาตั้งไว้พักผ่อน นะครับ ตอนที่มาดู ที่ดิน น้ำไฟก็ไม่ไกลนะครับ จากถนนคอนกรีตนะครับ ดึงเข้ามาก็ประมาณไม่เกิน 80 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นถนน หินคลุก นะครับ ถัดจากถนนหินคลุกเนี่ยก็จะเป็นคลองนะครับ ถ้ากับที่ดินแปลงเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นคลองติดกับคลองเลยพูดง่ายๆนะครับ จะติดกับคลองนะครับ สามารถที่จะทำนาวิทน้ำเข้านาเข้าสวน หรือจะยกล่องเป็นสวน ก็ได้นะครับ หน้ากว้างของแปลงที่ดินเนี่ยไม่โดยประมาณนะครับ ไม่เกิน 20 เมตรนะครับ แต่ว่าได้ยาวลึกเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยก็คือ เราจะทำเป็นนาข้าวก็ได้นะครับ หรือจะทำ อย่างที่บอกคือยกล่องที่ดินโซนเนี่ยจะต้องถ้าจะทำสวนต้องยกล่องนะครับ คือถ้าหนึ่งคือถ้าไม่ถมก็ต้องยกล่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นนา บางเลนนี่ก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ก็เหมาะที่จะซื้อไว้ เก็บไว้ทำสวนทำนาก็ได้นะครับ หรือจะปลูกบ้านหลังเล็กๆก็ได้ หรือจะหลังใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่ไม่เปี่ยวนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีบ้านคนนะด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ที่กำลังก่อสร้างนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่มากก็คือ 80 เมตรเนี่ยจากถนนเราออกไปถนน คอนกรีตนะครับ ก็จะเจอเพื่อนบ้านหรือมองอยู่ในที่ดินเนี่ยมองเห็นก็คือเห็นเพื่อนว่าข้ามคลองไปเนี่ยก็จะเห็นเพื่อนบ้านเลยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับติดคลองนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำที่จะทำการเกษตรนะครับหรือจะทำนาเพราะว่าเป็นที่ดินที่ติดคลองถมให้แล้วบางส่วนโดยประมาณนะฮะประมาณสัก2งานนะครับ สนใจนัดดูที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงใกล้กรุงเทพนะครับเป็นที่นา 0814177993 สวัสดีครับ